สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังนั่งดูคลิปอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์คณิงเช่นเคยเนาะ วันนี้นะคะคณิงจะพามาแนะนำรถนะคะ Toyota Revo คันนี้เลยนะคะ จะบอกว่าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันแล้วก็ภายในรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 999 บาทนะคะ เครดิตดีจบที่ 999 บาทเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ เรามีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะทางเต็นท์มีโปรโมชั่นส่วนลดมูลค่า 30,000 บาทให้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเลือกรับเป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานสูงสุด 12 เดือนก็ได้จ้า มาดูบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่านะคะ คอนโซลด้านหน้ามีจอให้นะคะ ลูกค้า เบาะมาในเบาะผ้าสีดำนะคะ ด้านในใหม่มากๆเลยเนาะ อันนี้นะคะเป็นปี 2015.16 นะคะ ลูกค้าจะบอกว่าคันนี้ใหม่มากๆ ด้านหลังนั่งสบายนะคะ ไม่ถึงกับอึดอัดมาก ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะจ๊ะ เกียร์มาในเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าจ๋า เลขไมล์คันนี้นะคะ น้อยมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ 110,000นะจ๊ะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาค่างวดเบาๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยเนาะ แม็กนะคะ เราจะใส่เป็นลายนี้ไว้ให้นะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าไม่ชอบลายนี้เลือกลายเป็นลายเองได้จ้า ต่อไปนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่อง 2.5 เนาะ เป็นเครื่องเดิมๆที่มากับรถนะคะ ลูกค้า เราไม่มีการดัดแปลงสภาพเครื่องก่อนนำมาขายแน่นอนจ้า สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมาเป็นรถรุ่นไหนฝากกดติดตามเพจเจินออโต้คาร์ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ